ไปให้โทษคนอื่นอย่างนั้น อันนี้เรื่องอาการของจิตมันเป็นอย่างนี้ เราหลงอารมณ์อันนี้ อันนี้วันนี้ฟังให้ดีนะ บางคนจะเข้าใจว่าท่านอาจารย์นี่พูดธรรมะอะไรอย่างนั้น <laughs> นี่คือตัวธรรมะแท้ๆธรรมะก็ต้องเป็นอย่างนี้ธรรมะอะไรที่เป็นธรรมะ อะไรที่ไม่เป็นธรรมะไม่มี อยู่ในนี่มีธรรมะทั้งนั้น โยมนั่งทับจนกับธรรมะทั้งนั้นเนี่ยนอนทับกับธรรมะทั้งนั้นเนี่ย ไอ้ความเป็นจริงมันเป็นธรรมะทั้งนั้น ไม่จบธรรมะไม่จบ ธรรมะมันมีอยู่ทั่วไป ไม่ใช่ว่าธรรมะมันมีอยู่ในตัวหนังสือ ตัวหนังสือนั่นก็ชี้บอกธรรมะไม่ใช่ตัวธรรมะ อาตมาเทศวันนี้ก็เทศเรื่องธรรมะไม่ใช่ตัวธรรมะ ถ้าตัวธรรมะนั่นโยมจะปฏิบัติจะรู้ชัดเองอย่างนั้น ขึ้นในจิตของโยมนั่นเอง วันนี้พูดธรรมะ แล้วก็ วันนี้จะไม่พูดมากต่อนนี้ไปก็จะให้มีความสงสัยอะไรเล็กๆน้อยๆจะให้ถามปัญหา เวลาไม่มาก พูดธรรมะมันจบไม่ได้หรอกพูดกันทั้งวันกันทั้งคืนมันก็ไปของมันอยู่อย่างนั้น อย่าสงสัยหลายนะพวกชาวตะวันตกนี่สงสัยมากเหลือเกินไม่หยุด ยิ่งก็ไปดูนิวยอร์กเนี่ยปัญหามากเหลือเกินเนี่ย ฉะนั้นคนคนนี้จึงมีปัญหามาก แต่ที่ให้โอกาสแล้ว ก็ยังอยู่อีกหลายวันเนาะ ค่อยๆศึกษาไป อืม ยังอยู่หลายวัน ที่มาทำนี้ก็เรียกว่า มาเปลี่ยน มาเปลี่ยนของไม่มีราคาทิ้งเอาของมีราคาเข้ามาไว้ เขี่ยมันออกไปเขี่ยออก ของไม่ดีในใจเรามีอยู่ไหมยังเหลืออยู่ไหม นี่แหละ ที่มีเราก็รู้ที่มานี่พยายามเขี่ยนี่ออก อันนี้แหละมันพาวุ่นวายอยู่นี่เป็นเรื่องราวนี่ของที่ไม่ดีนี่ มันวุ่นวายในตัวคนทุกๆคนนี่มาทำเช่นนี้ก็มาเพื่อละความชั่ว ละเครื่องที่มันวุ่นวายออก ไอ้เครื่องวุ่นวายนั้นก็ต้องรู้จักทุกคนนะมั้งเนี่ยเนาะ ให้ถามเจ้าของเองเถอะสบายดีไหมไม่ได้พูดแล้วอะไรมันจะเกิดขึ้นมารู้อะ ไอ้ที่ควรที่ไม่ควรดีไม่ดีนั้นรู้จักจิตของเจ้าของต้องแก้เอาเอง รู้แล้วก็ต้องแก้เอาเอง เคลียร์มันออกค่อยๆเคลียร์ออก พยายามเคลียร์ออกง่ายไม่หมดง่ายๆนะนานนะมันมาก ธรรมะนี่ฟังง่ายนะแต่ทำยาก นะ เป็นไงไหม ฟังง่ายทำยากเป็นไงไหม เออนั่นแหละเอออืมเป็นอย่างนั้น อืมจะต้องเป็นอย่างนั้น ฟังง่ายๆแต่ไปทำเนี่ยมันยาก ก็ดูที่ท่านนั่ง ตาก็ให้หลับแต่แล้วมือก็วางไว้ หมดแล้ว ให้มีลมหายใจอย่างเดียวเท่านี้นะก็ยังไม่ชอบจะทำเลยนะ ไม่สบายคิดนู่นคิดนี่ไม่รู้ว่าจะไปเอาอะไรมาอีกซะแล้ว นะ มันน่าจะสบายแล้วนะ นั่งเฉยๆดูลมหายใจออกมันสบาย อาตมาว่ามันหมดเท่านั้นเนี่ยมันสบายแล้วอันนี้ อันนี้ยังคิดไปถึงโน่นอันนี้ว่าก็มาใส่มันวุ่น ของเก่าที่สะสมไปนานแล้ว มันเกิดขึ้นมาเป็นพยามารนี่ อืมไม่ใช่อื่นหรอกแล้วเคลียร์ออกให้หมดถ้าเคลียร์ออกหมดแล้วก็ไม่มีอะไรจะเคลียร์แล้วก็นั่งสบายเดินสบายนั่งสบายนอนสบายสงบเลย เท่านั้นแหละความหมายนั่นไม่มีอะไรหรอก เคลียร์ของเก่าออกของใหม่อย่าเพิ่มเข้ามา มันก็หมดเท่านั้นแหละ แต่มันแต่มันฟังง่ายแต่มันทำยาก อย่าไปแก้ที่อื่นเนี่ยแก้ที่ตัวเรานี้ ไอ้ความชั่วทั้งหลายไม่ไปอยู่ที่อื่นอยู่ที่นี้ไม่ใช่อยู่ในป่านี่ อืมไม่อยู่ในทะเลไม่อยู่บนอากาศไม่อยู่ที่นี่ ป่าไม่ได้มาทุกข์กับเราหรอกทะเลไม่ได้มาทุกข์กับเราหรอก ข้างนอกไม่ได้มาทุกข์กับเราเรามันปรุงแต่งขึ้นในตัวของเรานี่เองมันเกิดอยู่ที่นี่ อืมก็ทำให้มันดับลงตรงนี้แหละมันเกิดที่นี่ ทุกคนต้องเอาไปภาวนาพิจารณานะ อืม ปีที่ต่อไปวันที่ต่อไปมาทำกรรมฐานเนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น ดีขึ้นมากๆดีขึ้น เมื่อมันมันดีขึ้นมากๆก็อยู่เหนือดีเท่านั้นก็ดีหมดเท่านั้นนะ ชั่วก็ไม่อยู่มันดีอยู่ก็ไม่อยู่อยู่เหนือดีที่แรกก็ทำชั่วละมันออกไปแต่มันดีมันก็เกิดขึ้นมานะ เมื่อดีดีขึ้นมาไม่รู้จักดีก็ชั่วอยู่นะเป็นทุกข์อยู่นะ ขึ้นข้างบนมันซะ อยู่เหนือดีเหนือชั่วเลยสบาย เห็นไหม